เขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตเขาหรือเปล่านะคะ หรือว่าไม่มีคุณก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะ เป็นปัญหาของคุณนะจ๊ะนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่witchwishจะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเองนะ ใครผ่านมาเจอคลิปแม่จะตรง 20% นะคะ ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้จะตรง 80% นะจ๊ะ กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่ 2 ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M ถ้าเธออยากจะดูดวงส่วนตัวกับดิฉันนะจ๊ะ แบบปกติรอ 1 วันแบบด่วนรอ 1 ชั่วโมงค่ะ คนเกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะ คนเกิดอยู่ในพฤษภกันมังกรนะคะ วันที่ลงท้ายด้วยเลข 1 นะคะ มีนกรกฎพิจิกลงท้ายด้วยเลข 5 เลข 2 นะคะ คนเกิดลัคนาราศีเมษจ้ะ หากใช่นะคะ ไปต่อได้เลยจ้ะนะคะ แม่จะดูนะคะ ทั้งมี 2 อย่างนะคะ มีโหราศาสตร์นะคะ กับไพ่ยิปซี ไพ่ยิปซีตอบความรู้สึก เช่นเขารู้สึกไงกับเรา เขาคิดถึงเราไหม ส่วนโหราศาสตร์นะคะ จะตอบไทม์ไลน์ของชีวิตนะคะ เช่นคำว่าเมื่อไหร่ทำไม แล้วก็เป็นเกี่ยวกับพื้นดวงนะคะ เช่นการงานการเงินความรักนะจ๊ะ แล้วก็เขาจะกลับมาเมื่อไหร่ อะไรแบบนี้ คำว่าเมื่อไหร่สามารถตอบได้นะคะ ชัดเจนนะมาดูซิว่าเขาเนี่ย ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตหรือเปล่านะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะดูให้นะคะHierophant นะคะ Queen of Earth นะ Page of Earth นะคะ King of Water Knight of Water นะคะ แล้วก็ Five of Water ถามว่าอยากมีคุณในชีวิตไหม คุณน่ะเป็น Queen เหรียญของเขานะ คำว่า Queen เหรียญก็คือเป็นคนที่แบบสามารถดูแลเขาได้อย่างเบ็ดเสร็จทั้งเรื่อง การเงินนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เปย์ให้เขานะคะ แล้วอย่างที่สองเลยการดูแลของคุณใส่ใจในรายละเอียดลึกๆ แต่อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเท่าไหร่นะคะ คุณมักจะ แสดงความรักในการดูแลทางด้านการเงินนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องสถานะ หรือว่าการให้คำปรึกษามากกว่าที่จะแสดงความรักไปแบบตรงไปตรงมา แน่นอนว่าถ้าเกิดเขาไม่มีคุณเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับรายได้หรือการเงินบงแน่นอนนะคะ หรือถ้าเกิดเขามีปัญหาอยู่ในตอนนี้นะ ไม่สามารถที่จะไปพึ่งพาใครได้ค่ะ มีแค่คุณนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องความรักอย่างเดียวและ มันมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะให้แบบลองชั่งน้ำหนักดูนะคะ ถ้าเกิดคุณเสียไปเยอะแล้วนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ย แล้วเขาดูไม่ค่อยดูแลใส่ใจคุณเท่าไหร่อยากที่จะให้คุณลองพิจารณาดูอีกทีว่าควรไปต่อหรือเปล่า แต่ถ้าถามว่า คุณสำคัญกับชีวิตเขาไหมสำคัญมาก มันเป็นเรื่องเงินเนาะ ถามว่าความรักมีให้ไหม มีให้ค่ะนะ ถ้าเกิดคุณหายไปนานๆ หรือไม่สนใจอะไรเขาเลย เขามีโอกาสที่จะกลับมาหาคุณนะคะ มีความรู้สึกผิดต่อคุณด้วยนะ ใจลึกๆของเขานะคะ ต้องลึกมากเลยนะ เพราะเขาไม่แสดงออกเลยว่าเขารักคุณเนี่ย ประมาณแบบ 60% เขายังมีความรักให้กับคุณอยู่นะคะ เขาดูจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ ทำตัวดีขึ้น แต่อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับที่ใจคุณต้องการนะ และแน่นอนว่าเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ อันไหนดูซิว่าเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ เพื่อให้ยังมีคุณอยู่ในชีวิตหรือเปล่า หรือว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะ อ่ะส่วนใครนะคะอยากจะอ่านไพ่ให้ได้แบบแม่นะคะ ก็สามารถที่จะเรียนได้นะมีแบบสดกับแบบแห้งนะคะสำหรับคอร์สไพ่ยิปซีนะจ๊ะแบบสดนะคะ รอคิวนะคะ ประมาณ 5 วันนะจ๊ะแม่จะแถมไพ่ยิปซีไปให้ แถมการตลาดปั้นช่องไปให้ แถมการดูดวงนะคะ พื้นดวงของหนูเองนะคะ เป็นโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะเธอ ที่ฉันจะแถมไปให้เลยยูเรเนียนปกติฉันคิดอยู่ที่ 3 ใบเทานะจ๊ะฉันแถมให้ในคอร์สนี้ ส่วนใครที่แบบแม่ค่ะหนูไม่อยากได้ของแถมค่ะ ถ้าหนูไม่อยากได้ของแถมอ่ะหนูเรียนแบบแห้งค่ะ 2 ใบเทา มีโปรดาวย้าย 16 ใบแดงด้วยกดที่หน้าแม่ลิงก์ที่ 2 ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M นะจ๊ะ อ่ะ ดูซิ Eight of Air นะคะ The Chariot Page of Fire นะคะ Two of Water นะคะ King of Water มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ มีการ take action แน่นอน มีการเดินทางมาหา มีการพูดคุย มีการนัดคุยนะคะ แล้วก็มีการแบบพูดอะไรให้คุณรู้สึกซึ้ง แต่การเปลี่ยนแปลงของเขาอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดนะ ตัวเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรให้คุณรู้สึกดีอะไรมากมาย มันจะเป็นแบบความคิดของเขา เขาคิดว่าทำแบบเนี้ยมันดี แต่สำหรับคุณ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดก็ได้ เขาอาจจะเข้าหาคุณนะคะ ทำตัวดีแบบแปลกๆ จนทำให้คุณรู้สึกได้ว่า เฮ้ย มันเป็นการแบบทำดีเพื่อหวังผลนะเธอ นะ แต่ถ้าถามมันออกมาจากใจจริงไหม ด้วยความที่ตัวเขาอะไม่อยากที่จะเสียคุณไป เขาก็เลยทำแบบนี้นะคะ พยายามทุกทางเลย แต่คุณจะต้องเปิดช่องทางให้เขาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าคุณไปบล็อกนะคะ ถ้าบล็อกเนี่ยจบนะ หรือถ้าคุณไม่พยายามไปเจอเขา อันเนี้ยตัวเขาก็จะแสดงออกอะไรไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะ ใครที่ชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่าวิดวิดค่ะ
เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ในตอนนี้วินาทีนี้นะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่ 2 ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M นะจ๊ะ มันจะมีรายละเอียดทั้งหมดเลยว่าจองยังไงนะคะ รอคิว 1 วันแบบปกติรอด่วน ถ้าเป็นโปรด่วนจะได้ภายใน 1 ชั่วโมงเนาะอ่ะลัคนาราศีดังต่อไปนี้ต้องตรงทั้งราศีและวันที่นะคะ ถึงจะตรง 80 นะ ถ้าตรงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งตรงแค่ 20 นะคะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข 3 นะคะ มิถุนตุลกุม ลงท้ายด้วยเลข 10 20 30 นะคะ มีนกรกฎพิจิก ลงท้ายด้วยเลข 8 นะคะ เมษสิงห์ธนู ลงท้ายด้วยเลข 4 นะคะ พฤษภกันย์มังกรนั่นเอง หากใช่ไปต่อกับแม่witchwishได้เลยนะคะ ใครจะเรียนอ่านไพ่กับแม่witchwishนะคะ สามารถที่จะลงเรียนได้ค่ะ มีแบบสดนะ แม่จะแถมไพ่ยิปซีไป แถมการตลาดปั้นช่องนะคะ แล้วก็ดูดวงพื้นดวงแบบโหราศาสตร์ยูเรเนียนให้เธอด้วยนะจ๊ะ ปกติแค่แบบยูเรเนียนอย่างเดียวเธอจองยากมากนะ เพราะฉันจะรับแค่อาทิตย์ละคนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ จะราคาอยู่ที่แบบ3ใบเทาเธอสำหรับแบบสดอะคือได้ของแถมไปจุกๆเลย ส่วนใครที่แบบอยากจะเรียนแบบแห้งนะคะ อยู่ที่2ใบเทาเท่านั้นนะคะ มีโปรดาวย้ายด้วยนะ 16 ใบแดงค่ะ แบบแห้งเท่านั้นนะ ก็ตัดของแถมออกหมดนะคะนะ หนูก็จะได้ราคาดีค่ะ แบบแห้งอยู่ที่ 2,000 นะจ๊ะอ่ะมีโปรดาวย้ายให้เธอด้วยนะจ๊ะ ไปถามพี่แอดมินเอาเนาะอ่ะมาดูซิว่าเขารู้สึกไงกับเธอบ้าง The Star Ten of Swords นะจ๊ะ Hierophant Seven of Wands นะคะ และสุดท้ายได้ Judgment เธอเขามีความรู้สึกคิดถึงเธอมากๆนะจ๊ะแม่คิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้น่าจะเป็น mood and tone ที่แบบเลิกลากันไปแล้ว หรือว่าไม่ได้คุยกันแล้วนะ เลยทำให้เขามีความรู้สึกแบบ คิดถึงเธอขึ้นมาจับหัวใจเลย ตอนนี้เขาอยู่ไม่ได้กระสับกระส่ายนะคะ พยายามหันหน้าเข้าธรรมะ หรือบางคนแบบไม่เคยเชื่อเรื่องเกี่ยวกับการขอพรอะเขาจะไปขอพรเรื่องคุณค่ะ หรือแม้กระทั่งแบบ ถ้าเขาไม่เคยดูหมอดูอะเธอ เนี่ยแหละ ตอนนี้วินาทีนี้เขาจะไปจองหมอดูดูจ้ะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเธอเปลี่ยนไปแบบมากๆเลยนะ เธอดูไม่ได้สนใจเขาเท่าที่ควรเลย แล้วเธออะน่าจะแบบมีคนอื่นในความสัมพันธ์ไปแล้วหรือเปล่านะคะกระวนกระวายใจมากๆเลย ตัวเขายังอยู่ที่เดิมนะ ยังรอคอยเธอนะคะ แบบเจ็บปวดหัวใจเธอไหนดูซิว่าแล้วตัวเขาเองจะมีการ take action อะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้บ้างนะคะ ดู mood and tone เป็นคนเก่าแน่ๆเธอหัวข้อวันนี้ อะไรเนี่ย Princess of Swords นะจ๊ะ Three of Wands The Tower King of Cups นะคะ Princess of Wands ตอนช่วงแรกๆเขาอาจจะมีคำพูดคำจาที่ไม่ค่อยดีนะคะ แบบสาดเสียเทเสียนะคะ มาทางแบบโซเชียลมีเดียหรือว่าเพื่อนของคุณอะไรประมาณเนี้ยเหมือนด่าคุณค่อนข้างแรงอะเธอ แล้วถ้าเกิดคุณไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย ยังคงนิ่งยังคงเงียบอะไรแบบเนี้ย เหมือนใจเธออาจจะแบบ move on ไปแล้วประมาณครึ่งหนึ่งนะจ๊ะ ถ้าเกิดเธอไม่ได้สนใจเขา มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ตัวเขาจะเข้าหาเธอนะ แล้วก็จะพยายามดูแลเธอนะคะ แบบที่เธอไม่คิดว่าแบบเขาสามารถที่จะทำได้ เพราะเขาดูเป็นคนแข็งๆ ดูเป็นคนที่แบบ ไม่ยอมใครอะเธอ แต่เขาจะพยายามยอมเธอนะดูซิว่าการยอมครั้งนี้มันเกิดมาจากใจจริงๆหรือเปล่า Two of Cups นะคะ Ten of Cups นะคะ Ten of Pentacles นะคะ Nothing ถามว่าออกมาจากใจจริงไหมออกมาจากใจจริงค่ะ เพราะเขาเห็นว่ารอบเนี้ยเธอน่าจะไปแน่ๆนะคะ มันเกิดความรักขึ้นมาในใจเขาอะเธอ แต่ก่อนหน้านี้เขาไม่ค่อยสนใจเธอ เขาอาจจะแบบมาพึ่งพาเธอค่อนข้างที่จะเยอะโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอะมันมีทั้งความรักทั้งผลประโยชน์ด้วยอะเธอ ถ้าเธอใจอ่อนกลับไปนะคะ เขามีความรักให้เธออยู่แล้วแหละ แล้วเขาก็จะทำดีกับเธอไปสักประมาณ 3-6 เดือนนะคะ มันเป็นความรักที่เกิดขึ้นในใจของเขาที่อยากจะเอาเธอคืนมาเนาะ แต่ระวังนิดนึงนะคะ มันอาจจะมีเรื่องผลประโยชน์เกี่ยวข้องด้วย เขาอาจจะแบบอยากจะหยิบยืมอะไรประมาณเนี้ยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ลองชั่งน้ำหนักดูว่าที่ผ่านมาเขาทำดีให้เธอขนาดไหนนะจ๊ะนะ ไม่ใช่ว่าแค่แบบหลงคารมเขาในช่วงนี้นะจ๊ะอ่ะใครชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่าวิดวิดนะ